เมฆขลาช็อป รับเติม Genshin Impact ราคาประหยัด ปลอดภัยไม่มี refund ทุกการเติมเงินมีใบเสร็จให้ รับรองหายห่วงเรื่อง refund ร้านเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะจ๊ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuuk Gaming นะครับ ก่อนอื่นขอพูดถึง Sponsor ก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจอยากเติมเงินนะครับ สามารถเติมเงินกับร้าน MekkArah Shop ได้นะครับ โดยคุณสามารถ Subscribe ว่า เอ้ย Capture ว่าคุณ Subscribe ที่ช่อง hookhuuk Gaming นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ส่งให้เขาในแชท Facebook ได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใน description เนาะคุณจะได้รับส่วนลด ห้าสิบ บาทสำหรับการซื้อเพชรแพ็คใหญ่ หนึ่งแพ็คนะครับ หรือถ้าคุณจะซื้อเพชรแพ็คใหญ่หลายๆแพ็คเนี่ยคุณก็ไปคุยกับเขาได้เลยนะครับ ราคามันก็จะลดลงถ้าคุณซื้อหลายๆแพ็คในครั้งเดียวนะ โอเคเรามาเข้าเรื่องหลักกันนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพูดถึงโรซาเรียสาย Melt นะครับว่าควรจะเล่นโดยมีการจัดทีมยังไงนะครับ แล้วก็อาวุธที่ใช้เนี่ยควรจะเป็นอาวุธอะไรนะครับ หลักๆก็จะคุยกันแค่นี้เนาะแล้วก็เรื่อง Artifact ด้วยนะครับว่า Choice ที่ผมแนะนำเนี่ยเป็นประมาณไหนนะ โอเคพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูทีมกันก่อนเลยครับสำหรับตัวแรกเนี่ยที่ผมเลือกใช้เป็นจงลี่นะครับเหตุผลเพราะว่าโล่ของจงลี่เนี่ยสามารถลดพลังป้องกันธาตุได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณจะเอาสล็อตนี้เนี่ยมาใส่เป็นตัวละครธาตุลมเพื่อทำการ swirl damage น้ำแข็งให้ monster โดนน้ำแข็งแรงขึ้นก็ได้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ work นะครับเขาไม่ work หมายถึงว่าคือคุณจะต้องกดการโจมตีด้วย skill E หรือ ulti ถูกไหมครับ monster ถึงจะติดสถานะน้ำแข็งเนาะซึ่งคุณต้องการจะเล่น melt ฉะนั้นคุณต้องการ set up ให้มอนติดไฟตลอดเวลานะครับฉะนั้นการที่คุณจะเอาธาตุลมมาทำการ swirl น้ำแข็งก่อนเนี่ยมันจะวุ่นวายนะครับในมุมมองผมแล้วก็ทำให้เสีย dps ไปในหลาย ๆ ช่วงด้วยนะครับผมเลยมองว่า choice ที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือจงลี่ ถ้าคุณไม่มีจงลี่เนี่ยก็อยากให้มองว่าสล็อตนี้เนี่ยเป็นสล็อตว่างนะครับคุณจะใส่อะไรเข้ามาก็ได้แต่มันจะมีข้อห้ามคือคุณห้ามใส่ตัวที่แปะสถานะธาตุน้ำได้รัวๆเช่นชิงชิวโมนา skill E บาบาร่าอะไรพวกนี้เพราะว่าพวกนี้มันจะล้างสถานะไฟจาก monster ทิ้งเนาะฉะนั้นผมไม่แนะนำให้ใช้ตัวละครพวกนั้นนะครับหรือว่าคุณจะใช้อย่างอัลเบโดเข้ามาก็ได้นะครับเพราะว่าตัวอัลเบโดเองเนี่ยสามารถเพิ่ม Elemental Mastery ให้คุณได้นะครับเวลาที่คุณเขาเรียกว่าอะไรล่ะ กด ulti ของอัลเบโดอะเนาะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมันจะมี damage ทุก สอง วิให้ด้วยเวลาคุณไปหวดโดนมอนแล้วก็ติดขึ้นมาเนาะอัลเบโดก็เป็น choice ที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำแข็งมาอีกหนึ่งตัวนะ เพราะว่าตัวทีม Resonance ที่จะมีน้ำแข็ง สอง ตัวเนี่ยนะ คุณจะได้ crit rate เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเมื่อคุณโจมตี monster ที่ติดสถานะน้ำแข็งนะครับ ถ้า monster ไม่ได้มีสถานะน้ำแข็งอยู่ที่หัวเนี่ย มันจะไม่ได้ crit rate เพิ่มเติม สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อยากให้เข้าใจตรงนี้ไปด้วยเนาะ ต่อมาคือโรซาเลียครับ ทีนี้โรซาเลียจากสายนี้เนี่ย เรื่องการ prioritize ของการอัพ talent เนี่ยต่างไปนะครับ โดย normal talent เนี่ยคุณจะไม่อัพเลยก็ได้นะครับ แต่ผมว่าแนะนำติดติดไว้สัก หก ก็ดีเนาะเผื่ออนาคตอยากเปลี่ยนสาย และให้คุณไปโฟกัสที่ E กับ ulti แทนครับ โดยเน้นในทั้ง สอง อันเลยเนาะ เพราะว่าทั้ง สอง อันเนี่ยมันก็เป็น damage น้ำแข็งทั้งคู่นะครับ แล้วก็คุณกดเนี่ยสามารถติด melt ได้ทุกครั้งเลยนะ ถ้า set up ทีมตามผมแต่ไม่จำเป็นต้องตามผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ มันสลับได้ ทีนี้ เดี๋ยวขอข้ามไปดูตัวละครอื่นก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาพูดเจาะที่อาวุธกันเนาะ ตัวต่อไปก็คือเซียงหลิงนะครับ เซียงหลิงเนี่ยผมไม่สนใจเลยว่าคุณจะกด ว่า skill E หรือ Q ได้แรงแค่ไหน สิ่งเดียวที่ผมสนใจคือ เซียงหลิงคุณจะต้องมี recharge สูงมากๆครับ สัก สองร้อย เนาะแล้วก็อาวุธที่ใช้เนี่ยบังคับเลยครับ Favonius Lance ครับ เหตุผลเพราะว่าคุณไม่ต้องการให้มีdowntime ที่คุณไม่มี skill ulti ของเซียงหลิงใช้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเซียงหลิงคุณกด ulti ไม่ได้เนี่ยมันแปะสถานะไฟใส่ monster รอบตัวไม่ได้ครับ มันจะทำให้ ulti ของตัวโรซาเลียเนี่ยมีโอกาสบางครั้งที่มันจะไม่ melt สำหรับ monster ทุกๆตัวเนาะแต่ถ้าเกิดคุณมี ulti เซียงหลิงใช้อยู่เนี่ยมันติด melt ตลอดทุกตัวแน่นอนครับโอเคจริงอยู่ monster ตัวเดียวเนี่ย คุณจะใช้แค่กูบ้า หรือ skill E ของคุณเนี่ยมันก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด monster หลาย ๆ ตัวเนี่ยต้อง ulti เท่านั้นนะครับ ก็ลองดูนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมทำประมาณนี้ผมไม่มีปัญหาเรื่องของ Energy Recharge เลยนะครับ คุณจะเห็นเนาะว่าในตอนคลิปที่ผมใส่เข้าไปนะครับ ว่ามันโอเคอ่ะมันมันมัน maintain เรื่อง ulti ได้ค่อนข้างจะไม่ใช่ในเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวคลิปผมจะไปใส่ให้ตรงตอนเปรียบเทียบอาวุธกันละกันนะครับ ต่อมาคือเบนเน็ตครับ เบนเน็ตเนี่ยเหตุผลที่ใส่เข้ามาคือเวลาเบนเน็ตกด E กด Q นะครับหนึ่ง E คุณได้ charge particle เพิ่มที่เป็นไฟให้กับเซียงหลิงนะครับ แล้วก็ ulti เนี่ย buff attack ให้คุณได้นะครับ แล้วก็สมมติมันมาติดน้ำแข็งค้างอยู่เนี่ย มันก็สามารถเอาไฟล้างทิ้งได้เนาะ แล้วก็ buff attack ให้ตี้แล้วก็ heal ได้ด้วยนะครับ ก็เลยเหมาะสมที่จะเป็นเบนเน็ตบวกกับคุณจะได้อ่า elemental resonance เป็นอ่า attack เปอร์เซ็นต์เพิ่มเติมนะครับ จากการที่มีตัวละครธาตุไฟ สอง ตัวเนาะ ผมไม่แนะนำเพราะมันช่วยเซียงหลิงชาร์จได้ด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าคุณจะไม่เล่นแบบผม คุณจะเปลี่ยนตัวก็ได้นะครับ เช่นคุณเอาดีลุกเป็น dps หลักนะครับ แล้วก็คุณเอาโรซาเลียเป็น sub dps นะครับ ในกรณีแบบนี้เนี่ยคุณจะต้องไม่ใส่ชิงชิวมานะ ถ้าใส่ชิงชิวหมายความว่า damage มันจะไม่ได้ไปแรงที่ตัวโรซาเลียนะครับ damage มันจะไปแรงที่ตัว ดีลุกเวลากดโจมตีแล้วติด melt ซึ่งถ้าเกิดคุณกด ulti ของดีลุกไปแล้วเนี่ยการโจมตีทุกครั้งจะเป็นไฟถูกไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้ตัว melt เนี่ยมันย้ายมาติดที่โรซาเลียได้ แต่ทีนี้ถ้าเกิดคุณใส่ชิงชิวมาด้วยเนี่ย มันจะตีกันเละเทะไปหมดเลยครับ แล้วก็โอกาสส่วนมากคือ ulti ของโรซาเลียเองเนี่ยมันจะไม่ติด melt ครับ ฉะนั้นผมเลยไม่ค่อยแนะนำว่าถ้าเกิดคุณจะใช้ดีลุกเป็น dps หลักแล้วใช้โรซาเลียเป็น sub dps เนี่ยอย่าใส่ชิงชิวมาเลยครับ ให้คุณคิดซะว่าเวลาดีลุกโจมตีเป็นไฟเนี่ยคุณไปเอา damage จากโรซาเลียแทนก็แล้วกันนะครับ ทีนี้ถ้าไม่ใช่ดีลุกมีตัวละครอะไรอีกไหมมีครับเบนเน็ตเบนเน็ต ซี หก ครับ ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นแค่ monster ตัวเดียวอะเนาะ เพราะว่าการโจมตีปกติที่กด ซี หก ไปแล้วเนี่ยมันตีเป็นไฟก็จริงครับ แต่มันไม่ได้ทำ damage รอบตัว สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าจะวนกลับมาก็แนะนำว่าควรเป็นเซียงหลิงกับเบนเน็ตอยู่ดีนะครับ แต่คุณจะไปสลับใช้ก็ได้นะครับ มันไม่ได้แย่ หรือคุณจะมา sup ให้ Hu Tao ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะ Hu Tao เวลากด E ตีทุกครั้งก็เป็นไฟนะครับ แต่ถ้าคุณบิว Hu Tao มาดีๆการ charge attack ครั้งหนึ่งเนี่ย damage เกินกว่าการติ๊ก ulti ครั้งหนึ่งของโรซาเลียที่ติด melt อีกนะครับ ซึ่งอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยของผมเนี่ยใส่ Dragon's Bane นะครับ ตอนนี้มันมันสลับหอกไป test อยู่เนาะ แล้วก็ Artifact เนี่ย ประมาณนี้นะครับ โดยผมทำเดี๋ยวผมสลับอาวุธให้ก่อนแล้วกัน จะได้เห็นภาพกัน อ่ะ นี่คือ stat ผมนะครับ ประมาณนี้นะ ผมสามารถชาร์จได้แท็กรวมฮิตแรกนะ ประมาณเท่าไหร่อ่ะห้าหมื่นกว่าๆเกือบเกือบหกหมื่นนะครับ แล้ว damage เท่านี้มันแรงกว่าโรซาเลียติด melt จากซีโอติหนึ่งครั้งนะครับ ฉะนั้นถ้าคุณจะมา sup ให้ Hu Tao เนี่ย ผมว่ามันมันก็ได้แหละ แต่ว่าไม่ต้องไปเล่นเป็นสาย melt อะครับ ก็คือให้ ulti มันมี damage แล้วก็ทำให้บางครั้งเนี่ยมอนแต่เดิมที่มันติดน้ำจากชิงชิวกลายเป็นติดเป็น frozen ไปเลยแบบเนี้ยโอเค ในมุมมองนี้นะ ผมมองว่าโอเคครับ ใช้ได้ใช้ได้ดีเลยครับ ผ่าน โดยถ้าเกิดคุณจะเล่นสายนี้เนี่ยอาวุธของ Hu Tao คุณไม่จำเป็นต้องใส่ Dragon's Bane นะ เพราะว่า Dragon's Bane เนี่ยมันจะเอื้อให้กับโจมตี monster ธาตุที่มันมีน้ำแปะอยู่หรือไฟแปะอยู่นะครับ ผมแนะนำว่าให้คุณไปใส่เป็นพวกแบบ Primordial Jade Winged-Spear ไปเลยอะไรพวกนี้ดีกว่านะครับ โอเค ทีนี้ทีมของน้องเนี่ยคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องอะไรมากมายต่อไปเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องของอาวุธนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดูไปด้วยแล้วกันในระหว่างที่ผมพูดถึงอาวุธนะครับ แล้วก็ถึงจะไปโชว์ตัวเลขให้ดูใน Damage Cal ครับ เอาคลิปมา ในคลิปแรกนี้นะครับจะเป็น damage ที่มาจากหอกเขียวนะครับ โดยที่ Artifact เนี่ยผมไม่ใส่อะไรที่เป็น Elemental Mastery เลยนะครับ แล้วหอกเขียวผมเนี่ยก็เป็น Refinement Rank หนึ่งนะครับ แล้วก็ Level เก้าสิบ นะครับ คุณจะเห็นว่า damage มันก็ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ในระดับหนึ่งเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้สุดมากมายก่ายกองขนาดนั้นนะครับ คุณจะเห็นในคลิปคนอื่นๆ หรือช่องฝรั่งก็ทำเนี่ยมันจะได้สูงกว่านี้นะครับ ทีนี้ผมจะขึ้นอีกคลิปหนึ่งให้ดูครับ ทีนี้คลิปต่อไปเนี่ยเทาหอกจะย้ายเป็น Dragon's Bane แทนครับ แล้วก็ Artifact จะเหมือนเดิมแบบเมื่อกี้เป๊ะๆแบบ Copy วางกันเลยนะครับ อ่ะคลิปมา คุณก็ได้เห็นว่า damage ที่ทำได้เนี่ยมันสูงกว่านะครับ ทีนี้ไอ้สูงกว่าเนี่ยมันเกิดจากอะไรล่ะ เฮ้ยมันเกิดจากเราใส่หอกเป็น Dragon's Bane เหรอ เพราะ Dragon's Bane มันทำให้เวลา monster มันติดสถานะ Pyro ซึ่งติดตลอดเพราะเราใช้ติดเซียงหลิงถูกไหมครับ ไม่ใช่ครับ ที่มันดูแรงจริงๆ เพราะว่าคุณได้ Elemental Mastery มาจากอาวุธ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ครับ มันอาจจะฟังดูแล้ว เฮ้ย แค่ อี เอ็ม สองร้อยยี่สิบเอ็ด เป็น substat มันมีผลมากจนทำให้มันแรงกว่า Primordial Jade Winged-Spear เลยเหรอ ใช่ครับ ทีนี้ถ้าเกิดคุณ adapt สองอย่างนี้เข้ามารวมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิดหน้า Damage Cal ให้ดูนะครับ อ่า โอเค นี่คือหน้า Genshin Damage Calculator นะครับ คุณจะเห็นว่าผม set up ไว้ที่ level สิบเอ็ด เนาะของ ซี โอ อี และก็ตินะครับ อาวุธชิ้นแรกเนี่ยคือ Primordial Jade Winged-Spear ครับ คุณสามารถกด E ติด crit ได้ สามหมื่นเก้าพัน เฉลี่ย สามหมื่น นะครับ แล้วก็คุณกด ulti ครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ ตอนกดนะครับ ห้าหมื่นสองพัน แล้วก็ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ โดยที่ monster เนี่ยจะติดสถานะ Pyro อยู่นะครับ สมมติผมเอา Pyro ออกนะครับ damage มันจะเปลี่ยนไปเห็นไหมฮะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะ ทีนี้ครับผมจะให้ดูเรื่องของ stat นั่นนี่นู่นโน่นของ Artifact นะครับ stat เนี่ยผมให้มันเหมือนกันเลยครับ เพียงแค่ผมเปลี่ยนครับ เปลี่ยนคือจากหัวเนี่ย เดิมปกติจะเป็น crit rate หรือ crit damage ใช่ไหมครับ ผมใส่เป็น อี เอ็ม แทนครับ คุณจะได้ อี เอ็ม มา หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ ซึ่ง stat ที่คุณเห็นเนี่ย ห้าสิบเก้า crit rate crit damage หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คุณทำตามได้นะครับ แม่งโคตรโคตร easy อะครับ มันมันไม่ได้ทำยากนะครับ ใครๆก็เอื้อมถึงนะครับ ตัวเลขนี้นะ ต่อไปครับคือ เหมือนกับเมื่อกี้นี่เลยครับ แต่เปลี่ยนเป็น Dragon's Bane แทนครับ คุณเห็นอะไรไหม damage ต่ำกว่านะครับ อยู่ที่ หนึ่งเก้าหกสี่สอง นะครับ แล้วก็นี่ที่ สองศูนย์สามเก้าศูนย์ อันนี้คือขัดห้านะครับ กรณีที่ Dragon's Bane ขัดห้านะครับ ก็จะเบากว่า Primordial Jade Winged-Spear ขัดหนึ่งที่ stack เต็ม ซึ่ง stack คุณเต็มตลอดอยู่แล้ว ถ้าคุณเล่นเป็น dps หลักนะครับ แล้วก็ Artifact เนี่ยมันเหมือนกันเลยครับ พวก option นะครับ ผมทำการเปลี่ยนแค่ส่วนเดียวคือส่วนหัวให้เป็น Critical Rate แทน เพราะว่าไม่งั้น Crit Rate มันจะหายไปเยอะจากหอกเขียวด้วยนะฮะ แล้วก็ Artifact เนี่ยผมใส่เป็น สอง Gladiators กับ สอง Blizzard Slayer ครับ เหตุผลเพราะว่าทั้ง Skill E แล้วก็ Ulti ของคุณเนี่ยจะแรงทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าคุณใส่เป็น สอง Noblesse กับ สอง น้ำแข็งเนี่ย damage คุณจะ Skill E มันจะไม่ค่อยแรงนะครับ ทีนี้ตัวเลขมันก็ยังไม่เท่ากับในเน็ตที่คุณเห็นใช่ไหมครับ ใช่ครับ มันจะยังไม่เท่ากับในเน็ตที่คุณเห็นนะครับ ถ้าคุณอยากให้มันเท่ากับในเน็ตเนี่ย คุณก็ต้องไปทำ Artifact ให้มันสุดเหมือนในเน็ตครับ ยกตัวอย่างเช่น ณ ตอนนี้คุณเห็นว่า Crit Damage มันคือ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าคุณทำให้ Critical Damage คุณเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ คุณเห็น Damage ไหมครับ ปึ๊บ ขออนุญาตสลับสักครู่ อ่ะ Damage คุณจะกลายเป็นกด E สามหมื่นสี่พัน แล้วครับ แล้วกด ulti สี่หมื่นห้าพัน ต่อ tick สองหมื่นสามพัน นะครับ อันนี้คือยังไม่มีเรื่องของการลดต้านทานธาตุจากโล่จงลี่หรือการ swirl น้ำแข็งนะครับ damage มันก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ไอ้ตรงช่องนี้เนี่ยถ้าคุณไปทำเองนะ คุณติ๊ก Pyro แล้วก็จริงแต่คุณต้องติ๊ก enemy cal ด้วยนะครับ คุณเห็นไหม ถ้าคุณไม่ติ๊ก enemy cal นะครับ มันจะไม่ได้ damage ที่เพิ่มเติมมานะครับ get เนาะ damage มันก็จะเข้าใกล้กับสิ่งที่คุณเห็นในอินเทอร์เน็ตที่คนอื่นเขาทำกันแล้วนะครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะ สายนี้เนี่ยจริงอยู่ครับที่มันทำเวลาได้เร็วกว่าสายอ่า frozen นะครับ แต่พอคุณไปใช้งานจริงเนี่ย ผมเอาหัววางที่พื้นให้คุณรอเหยียบเลยนะครับ คุณไม่สามารถคาดหวังให้มันทำเวลาเร็วได้ทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นมาเยอะแค่ไหนก็ตาม คุณจะเล่นเก่งแค่ไหนก็ตาม มันจะมีโอกาสผิดพลาดแล้ว monster เนี่ยหลุดออกจาก skill ulti ของคุณ กด E ไม่โดนมอนพวกนี้มันจะมีโผล่มาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ซึ่งถ้าคุณพลาดตรงนี้ไปเนี่ยในในการทำเวลาใน Abyss หรืออะไรแบบนี้เนาะหลาย ๆ ครั้งนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลากับ dps ที่คุณทำได้จริงๆ มันจะต่ำกว่าสาย frozen นะครับ เพราะสาย frozen เนี่ยมอนมันแข็งมันอยู่กับที่ให้คุณตีนะครับ แต่สายนี้เนี่ย ulti คุณอะของโรซาเรียมันอยู่กับที่ ulti เซียงหลิงมันติดตัวคุณก็จริง แต่ถ้ามอนมันแว้นออกจาก ulti คุณไปแล้วอะมันก็คือจบ คุณก็ไม่สามารถทำ damage ที่คุณ expect ไว้ได้เลย เพราะว่ามันเดินออกไปแล้ว เข้าใจใช่ไหม ฉะนั้นเนี่ยผมเตือนไว้ก่อนนะ ถ้าเล่นสายนี้เนี่ย คุณไม่ทำให้มอนอยู่ในวง ulti ของคุณ มันก็จะอ่อนกว่าสาย frozen นะครับ แต่ข้อดีคือเวลาคุณไปตีพวกบอส พวกตัวอะไรก็ตามแต่ที่มันติด frozen ไม่ได้เนี่ย อืม สายเนี้ยจะเก่งกว่ากันเยอะเลยครับ เพราะว่ามันมันไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยเนาะ ขอแค่ monster มันไม่กัน damage น้ำแข็งแค่นั้นพอนะครับ ก็สำหรับอาวุธเนี่ยชิ้นอื่นๆนะครับ ผมจะไม่ขอพูดถึงเลยนะ เพราะว่ามันจะอยู่ในกรณีเดียวๆกันเลยครับ ก็คือ ถ้ารองลงมาจากตัวหอกเขียวนะครับ ก็จะเป็น Dragon's Bane ขัด ห้า ครับ หลังจาก Dragon's Bane ขัด ห้า เนี่ย ก็จะเป็นพวกตามเหมือนกันในคลิป frozen เลยนะครับ ก็ใครไม่ดูก็เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ที่ตอนท้ายของจบคลิปละกัน แล้วก็เดี๋ยวจะมีในลิงก์ description ด้วยนะครับ ก็คือโรซาเรียสาย frozen เนาะ คือผมไม่อยากพูดซ้ำมันเสียเวลานะครับ ก็ให้ไปดูที่คลิปนั้นเลยนะครับ แค่ความแรงที่มันแรงที่สุดเนี่ย เป็น Primordial Jade Winged-Spear เท่ากันก็จริงครับ แต่อันดับสองเนี่ย ให้เอาตัวหอก Dragon's Bane ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย คุณถึงไปเอาหอกอื่นๆไล่เรียงตามมานะครับ หอก Dragon's Bane เนี่ยผมบอกก่อนนะ ถ้าเป็นในกรณีของ Hu Tao เนี่ย Dragon's Bane จะแรงกว่าหอกเขียวนะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปคำนวณมาแล้วเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ในลิงก์ description เหมือนกันก็ได้ในข้อควรรู้ Hu Tao แล้วมันก็จะมีพวกเปรียบเทียบอาวุธอีกนะครับ ที่ผมบอกว่าหอก บี พี มันไม่เหมาะกับ Hu Tao เนาะก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอาวุธเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูเรื่องของ Artifact กันนะครับ ว่าผมแนะนำให้ใส่เป็น stat อะไรเนาะมาครับ อันนี้คือหน้า Artifact นะครับ Artifact เนี่ยสองชิ้นที่อยากให้ล็อกเลยนะครับ ก็คือ Cryo Damage Bonus ก็จะได้จากการใส่ Blizzard Slayer สองชิ้นนะครับ นี่เซตนี้นะ นี่นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็คืออีก สองชิ้นผมแนะนำ Gladiator นะครับ ถ้าคุณไม่มี Gladiator เนี่ยมีอะไรใส่ได้อีกบ้างนะครับ ก็จะมี Wanderer Troupe นะครับ อยู่ไหน นี่ คุณจะได้ อี เอ็ม มาอีก แปดสิบ นะครับ ดีนะทุกคนรู้อยู่แล้วว่า อี เอ็ม มันดียังไงเนาะ และถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากใส่ Wanderer Troupe ล่ะ คุณก็สามารถมาใส่ Noblesse สอง ชิ้นได้เหมือนกันนะครับ เพราะ Noblesse สอง ชิ้นเนี่ยทำให้ ulti คุณแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ skill E คุณจะเบาหน่อยนะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเอาแบบ balance มาตรฐานผมก็แนะนำเป็น สอง น้ำแข็งแล้วก็ สอง Gladiator นะครับ เพราะถ้าคุณใส่เซตแบบนี้เนี่ยคุณก็สามารถย้ายไปเล่นสายน้ำแข็งได้แบบไม่ไม่ไม่มีสาย frozen ไม่ใช่สายน้ำแข็งสาย freeze มอนอะได้แบบไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน artifact เลยนะครับ ท่าท่านะท่านะอืมเพราะว่ามันเล่นได้หมดทุกทุกสายนะครับ หมายความว่าความยืดหยุ่นของสายเนี่ยมันจะสูงกว่านะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึง damage ulti อย่างเดียวเนี่ยครับมันสู้ไปใส่ Noblesse สองชิ้นกับ Blizzard Slayer สองชิ้นไม่ได้หรอกนะครับ หลักๆผมแนะนำแค่นี้นะครับสำหรับเซต Artifact ที่อยากจะให้ใช้กับตัวโรซาเรียเนาะทีนี้มันจะมีอีกเซตหนึ่งครับซึ่งเป็นเซตที่เฉพาะเจาะจงมากๆนะครับแต่ว่าสามารถใช้งานได้และหลายๆคนอาจจะมองว่ามันเป็นเซตขยะไปแล้วโดยปริยายแต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ย่อยทิ้งแล้วเก็บพวก stat ดีๆไว้ดูเล่นครับมันคือเซตนี้ครับ กิ้งหาแบบนี่ฮะ Lava Walker ครับ คุณอาจจะคิดว่าพี่เอาเซตไอ้เหี้ยอะไรมาเนี่ย <laughs> ความจริงคือเซตสี่ชิ้นของ Lava Walker ครับ เวลา monster มีสถานะไฟอยู่ครับ จะโดน damage แรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่ง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ยนับเป็นเหมือนคุณได้โบนัสช่องแก้วมาอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งคุณเล่นสาย melt มันติดไฟตลอดเวลาอยู่แล้วเนาะ ถ้าเกิดคุณ set up ถูกต้องนะครับ ฉะนั้นเนี่ย คุณจะได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มกับได้ Defensive เป็นกันไฟ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือกันไฟนะ ไม่ใช่หมายความว่าคุณไปเจาะธาตุไฟนะ กันไฟ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมอนที่ติดไฟอยู่จะโดน damage แรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมันจะให้ผลเท่ากับคุณใส่ Noblesse สองชิ้น กับใส่ Blizzard Strayer สองชิ้น รวมกันเลยก็คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะครับ หมายความว่าถ้าคุณใส่ Lava Walker สี่ชิ้นนะครับ ทั้ง ulti และ skill E ของคุณ จะได้ผล สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองอย่างเลยนะครับ และการโจมตีปกติของคุณก็ได้ผลเพิ่มอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ เซตนี้ดีมาก มันอาจจะเป็นเซตที่หลายๆคนมองว่ามันเป็นมีม มันเป็นเซตที่อะไรก็ไม่รู้ จริงๆแล้วมันเป็นเซตที่ดีครับ การยูก็ใช้ได้นะครับ Melt เซตนี้เนาะ ใช้ได้แค่คุณต้อง set up ให้มอนติดไฟ ซึ่งถ้าคุณทำให้เซียงเหลียงคุณกด ulti ได้ตลอดอย่างที่ผมบอกไป ก็คือยาสองร้อย มีเบนเน็ตช่วยชาร์จ แล้วก็ต้องใส่ Favonius Lance แค่นี้คือจบ monster ติดไฟตลอดชีวิตอยู่แล้วครับ ฉะนั้นเนี่ยคุณได้ผลเต็มๆเลยจากเซตนี้นะครับ ต่อให้คุณไปเจอ slime ไฟเนี่ยคุณก็จะไม่โดน downtime เรื่องนี้ไป ยกเว้นพวก slime ที่มันติดสถานะไฟไม่ได้ ซึ่งคุณก็ทำ melt ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะมันติดไฟไม่ได้ ถูกไหมเนาะ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ เซตที่แรงที่สุดจริงๆ คือเซต Lava Walker นะครับ เพราะทั้งการโจมตีปกติ skill E และ ulti ของคุณขอแค่มอนติดไฟแรงที่สุดนะครับ แต่ผมเนี่ยยังไม่ได้อัพของขึ้นมานะครับ ผมเลยไม่ได้ใช้เนาะ แล้วก็คิดว่าจะไม่ใช้ด้วยนะครับ ยกเว้นว่าผมอาจจะไปโยนให้ Hu Tao ใช้แทน เอ้ยไม่ใช่ Hu Tao พูดผิด ไปโยนให้การอยู่ใช้แทนนะกำลังเปรียบเทียบอยู่ระหว่าง Lava Walker ของตัวเองนะครับ กับ อ่า Wanderer Troupe ว่าเซตไหนผมอาการดีกว่ากันผมจะไปใช้อันนั้นแหละเนาะ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวโรซาเรียนะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์เนี่ยผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ใครอยากให้ช่วยลง Abyss หรือว่าอยากมาสอบถามว่าจัดทีมยังไงเนี่ยสามารถเข้ามาใน Discord ผมได้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ใน Description เนาะก็เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ไปแปะข้อมูลหน้าตัวละครไว้นะครับ ว่าคุณมีตัวอะไรบ้างอะไรแบบนี้แคปเป็นรูปมาลงนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีผมหรืออีกคนนึงเนี่ยก็จะคุยกับคุณในห้องนั้นแหละเนาะเข้ามาคุยกันได้ หรืออยากเข้า community ของผมมาก็เข้ามาคุยกันได้นะครับ ก็อยู่กันแบบฉันพี่น้องไม่มีอะไรนะครับ อ่านกฎด้วยแค่นั้นเองนะครับจริงๆกฎก็ไม่มีหรอกแค่ห้ามแชร์ leak แล้วก็ไม่ไม่หยาบคายกันจนเกินไปอะนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับชมกันมากๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ย้ำนะ Lava Walker ไม่ใช่มีม มันเป็น artifact ที่ดีมาก ถ้าคุณใช้แล้ว set up อย่างถูกต้องนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย